สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ 27% เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม 72.8% อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา 1,500 เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมบ็อบบี้กันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยบ็อบบี้ก็มีเป้าหมายที่จะจัดการในเจ้าโดฟามิงโก้ไอ้เจ้าบ็อบบี้ที่จะสามารถทำได้ไหมทุกคนก็มารับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ็อบบี้ด้วยกดแล้วขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปรับชมบ็อบบี้พร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเฮ้ยเปิดเรื่องมาเนี่ยบ็อบบี้ก็อยู่ที่คาเฟ่เลยนะบ๊อบบี้นี่ปาร์ตี้อะไรตอนเราไม่อยู่หรือเปล่านะทำไมถึงมาอยู่ที่คาเฟ่กันนี่อย่าบอกนะว่าตอนนี้บ๊อบบี้กำลังมีความรักโอ้ไม่นะอย่านะบ๊อบบี้ไม่เอาเด้อโอเคครับบ๊อบบี้ก็กลับมาฟาร์มต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนอย่าเพิ่งคิดมากนะพอดีว่าบ๊อบบี้นะไม่ได้มีแฟนนะครับใจเย็นๆเด้อเราเนี่ยก็ต้องเพิ่มเลเวลเรานะครับเพื่อที่จะให้แข็งแกร่งขึ้นแล้วไปจัดการเจ้าโดฟามิงโก้โอ้โหในการฟาร์มรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานเลยทีเดียวทุกคนเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผลแสงผมก็สามารถเดินทางไวได้โดยการใช้ผลพระนั่นเองทุกคนครับมัน bug อย่างเงี้ยโอ้ยบอกเลยว่าโคตรดีเร็วกว่าผลแสงอีกด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันผิดกฎเกมหรือเปล่านะถ้าใครรู้ว่ามันผิดหรือไม่ผิดก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับรอบหน้าจะได้ไม่ใช้เดี๋ยวมันโดนแบนคูณ2หมดเนี่ยก็ต้องจัดสักหน่อยสิครับใช้ด้วย Robux ไปเลยซื้อด้วย Robux เลยละกันโอ้ยพอดีก็มันรวยเฮ้ย Robux หมดแล้วเอ้ยรับ quest ปกติของผมทุกคนแต่เหมือนว่าจะมีคนมาแกล้งผมโอ้โหเขาได้เปิดผมได้โพนหน้าผมแล้วก็หัวล้อสิครับจังหวะนี้ผมก็ได้ไล่หัวกับเขานะครับทุกคนแต่ผมแล้วก็ได้แพ้เขาไปนะครับเพราะเขาใช้ skill มาสุดโหดไงผมก็เลยแพ้บอกเลยว่าต้องมีการแก้แค้นกันเกิดขึ้นแน่พูดแล้วถ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นนะครับเราก็ต้องมาฟาร์มต่อโอเคครับบ๊อบบี้ขอฟาร์มต่อก่อนนะเพื่อให้ตัวบ๊อบบี้เนี่ยได้แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ไปจัดการไอ้พวกที่มันชอบรังแกคนกากฟาร์มมาสักแป๊บเดี๋ยวทุกคนครับผมก็รู้สึกเบื่อกับการฟาร์มนะครับผมจึงมาสุ่มผลปีศาจนะทุกคนและผลที่ผมได้ก็คือผล love love oh my goodness ก็ได้ผลดีเหมือนกันอยู่นะเนี่ยแต่เราไม่ได้ใช้นะครับทุกคนเราก็เลยเก็บไว้ตรงนี้ละกันใครอยากได้ก็เอาไปเลยถือว่าบ๊อบบี้ให้นะคะและ EP คูณ2ผมแล้วก็ได้หมดนะครับผมเลยคิดอยากจะไปสุ่มแล้วก็โอ้ยใช้บทพาบินเหมือนเดิมบอกเลยว่าโคตรชิลแต่ว่ามันอาจจะมี bug เล็กน้อยนะครับในการที่มัน warp กลับมาที่นะถ้าเราพุ่งเร็วเกินไปนะครับมันก็เลยต้องมี step ในการพุ่งสักหน่อยแล้วก็ถึงจนได้ถึงเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อเรือกับผลแสงเลนหน้าแค่นี้เราก็บินได้แล้ว ขอซูมก่อนละกันนะครับหวังว่าจะได้ EP คูณ2เยอะๆเด้อก็ได้ EP คูณ2มานิดนึงแหละครับแล้วก็ไม่ได้ผลด้วยอะไรกันวะดีโคตรเกลือตายแม่งเลยชีวิตผมนี่อยู่วังวนกับการฟาร์มจริงๆเลยนะครับไม่ห่างจากการฟาร์มเลยแม้แต่วินาทีเดียวเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ถึงวินาทีเลยหรือเปล่าเอ้ยแล้วกูจะพูดเพื่ออะไรเอ้ยแล้วกูจะบ่นพร่ำเพื่ออะไรวะเฮ้ยแล้วผมก็ได้ฟาร์มนะครับทุกคนจนผมเนี่ยสามารถย้ายจุดฟาร์มได้แล้วนะครับยาฮูได้เปลี่ยนจุดฟาร์มแล้วเว้ยโอเคทุกคนไปจุดฟาร์มใหม่ของเราเลยนะครับโดยการ bug ไปนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าบินเร็วไปเนี่ยมันจะ warp กลับมาที่เดิมนะจนกว่าผมจะจับเหลี่ยมนี้ได้ก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะทุกคนแล้วพอมาถึงนะครับทุกคนอย่างแรกที่ห้ามลืมก็คือการ set spawn ถ้าลืมเนี่ยไกลแน่ๆโอเคดิวไม่ลืมหรอกครับผม set spawn นี่ย้ำไป2รอบเลยด้วยแล้วผมนั้นได้เริ่มฟาร์มมาไม่นานนะครับแล้วผมก็เจอผลพาด้วยกันแต่ผมนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับทุกคนแต่เขาได้ดันมาหาเรื่องผมผมนั้นก็เลยจัดให้ดิครับถ้าอยากหาเรื่องผมนักหนาแล้วก็ผมบอกเลยผมจัดให้อย่างเต็มที่ผมนั้นได้ skill นะครับจนเขาตายไปเลยโอ้โหแค่ skill เดียวมันก็ตายเลยอะไรวะโคตรไกลจะหาเรื่องก็หาเรื่องมาถูกคนหน่อยครับน้องชอพอผมได้บินเนี่ยทุกคนครับผมก็เอาใหญ่เลยนะครับผมเนี่ยก็มันดูนะครับผมว่ามีบอสเนี่ยเกิดหรือเปล่านะที่เกาะแรกนะพอผมไปเช็คดูนะครับทุกคนไอ้เจ้าเจรามี่แล้วก็ไอ้เจ้าไดมอนด์เนี่ยไม่เกิดทั้ง2ตัวเลยถ้ามันไม่เกิดนะครับผมก็ย้ายเซิร์ฟแมมแล้วเรานะครับก็ลองมาดูนะครับว่าอีกเซิร์ฟเนี่ยมันเกิดไหมก็เอาเป็นว่าสรุปว่าเกิดนะครับทุกคนแต่ผมเนี่ยโดนผลน้ำแข็งเปิดทุกคนแต่บอกว่าเลยว่า skill มันโคตรแรงจนผมได้ตายลงโอ้ยเกินไปแต่ผมแล้วก็ไม่ยอมแพ้ที่จะฆ่าเจ้าบอสไดมอนด์ให้ได้ผมจึงกลับมาแล้วจัดการไอ้เจ้าบอสไดมอนด์ครับแล้วไม่สนใจนะเพราะว่าไอ้นั่นมันเลเวลเยอะมันเลยตีเราแป๊บเดียวตายไงทุกคนผมรู้นะว่าคนนี้เนี่ยผมสู้ไม่ไหวเลยไม่สู้ดีกว่าแล้วก็ได้จัดการไอ้เจ้าบอสไดมอนด์ลงได้โอ้ยโคตรกากเลยผมแล้วก็ได้มาฟาร์มที่แห่งใหม่นะครับแต่อุปสรรคในที่แห่งใหม่นี่บอกเลยว่าเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากถามว่าอุปสรรคมันคืออะไรครับพี่ก็เห็นฟาร์มปกติอุปสรรคมันนะครับก็คือผมเนี่ยนะครับเป็นพระที่ตัวใหญ่แล้วทุกคนเวลาเดินเนี่ยนะครับใบไม้เนี่ยมันก็ชอบติดหัวนะครับให้ผมเนี่ยเดินลำบากนะครับคือผมแบบโอ้โหเดินลำบากแล้วก็ฟาร์มยากด้วยนะครับโอ้ยโคตรปวดหัวแต่ก็ต้องทนฟาร์มตรงนี้นะครับทุกคนเพราะไม่มีตรงอื่นอีกแล้วเฮ้ยพูดแล้วก็เศร้าฟาร์มมาเรื่อยๆทุกคนครับจน EXP คูณ2ผมเนี่ยเพิ่งหมดนะครับทุกคนผมเพิ่งดูนะว่ามันหมดไปตั้งนานแล้วแหละผมนะครับจึงออกเรืออีกครั้งนะครับทุกคนไปที่เกาะนั้นนะครับเพื่อที่จะใช้โบนสุ่มหา EXP คูณ2โอเคทุกคนพอมาถึงนะครับโอ้ยก็มีผลบาร์กี้เนี่ยวางให้โชคเราอยู่แล้วด้วยเราก็เลยสุ่มไปเลยแบบว่าจะได้ของดีนะครับโอ้โหรอบแรกมา EXP คูณ2แล้วอยากได้เลยเฟี้ยวเลยสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนจนเสร็จนะครับผมก็ได้ EXP คูณ2มาประมาณเกือบ20นาทีนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรอีกเลยก็ถือว่าคุ้มไหมโอ้แล้วพอทิ้งผลเนี่ยเราได้ The Kraken มาด้วยว้าผมไม่ใช่ปลาหมึกยักษ์ใต้ทะเลนะครับเพราะเพื่อผมเนี่ยจัดการกับเจ้าฟูจิโทระได้แล้วนะครับทุกคนผมเนี่ยก็รีบวิ่งมาจัดการกับมันแบบไม่เกรงกลัวเลยผมเนี่ยนะครับทุกคนได้ออกเข้าเซิร์ฟใหม่ออกเข้าเซิร์ฟใหม่นะครับเพื่อที่จะจัดการในเจ้าฟูจิโทระและให้เวลเราเนี่ยเพิ่มเร็วมากที่สุดนะครับทุกคนและสิ่งที่ไม่ได้คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นพอผมฆ่าตัวนี้เสร็จผมก็ได้ดาบมันมาด้วยแล้วโอ้ยดาบใหม่มันดีหรือเปล่านะว่าไปก็ลองฟาร์ม mastery ดูดีกว่าผมแล้วทุกคนก็ได้เอาดาบของเจ้าตัวเนี่ยมาฆ่าเจ้าตัวเองเลยนะครับผมเพื่อให้ mastery เนี่ยมันขึ้นเยอะนะเวลาฆ่าบอสจะได้เยอะไงทุกคนดูสิโอ้ยเห็นแล้วสดชื่นสุดๆไปเลยใครเป็นผมบ้างครับเห็น mastery ขึ้นอย่างนี้แล้วโคตรสดชื่นโอเคทุกคนอีกเซิร์ฟนึงก็ยังมีมันอยู่ผมก็เลยจัดการมันอย่างง่ายดายตายไปซะไอ้โง่พอผมเลยทุกคนครับยิ่งหาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมก็โคตรท้อเลยนะทุกคนมันเริ่มไม่เจอบอสนะผมก็เลยกลับมาฟาร์มมอนปกติดีกว่านะครับรู้สึกว่าจะได้ผลดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็กลับมาฟาร์มมอนปกติดีแล้วนะผมนั้นก็ได้กลับมาฟาร์มปกติครับทุกคนใช่ครับเพราะว่าหาบอสเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่เจอมาแล้ว <laughs> ก็เลยกลับมาฟาร์มปกติเอาแทนละกันนะครับเผื่อว่ามันจะไวกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ฟาร์มปกตินั่นแหละนะครับขี้เกียจหาบอสโว้ย ผมแล้วก็ได้ฟาร์มมาสักพักนะครับทุกคนจนเลเวลผมเนี่ยสามารถไปเกาะใหม่ได้แล้วยูฮูดีใจเว้ยผมแล้วก็มุ่งหน้าไปเกาะต่อไปอย่างเร็วไวแต่ผมคิดได้นะครับผมลองไปดูดีกว่าว่าผลปีศาจเนี่ยสามารถสุ่มได้ยังเฮ้ยขนาดเดินทางเนี่ยมีคน PVP กันอยู่ด้วยอย่ามาหาเราเลยนะเอ้ยคือโดดหนีก่อนเว้ยผมแล้วก็ลองมาสุ่มผลดูแล้วผลที่ผมได้นะก็คือผลกิโลกิโลใช่ครับทุกคนผลกิโลทุกคนดูไม่ผิดครับเดี๋ยวผมแปลงร่างเล็กให้ดูนะว่ามันคือผลกิโลจริงๆนะเว้ยทุกคนดูครับโอ้ my goodness ผมก็ทิ้งให้ผู้เล่นใหม่เหมือนเดิมผมก็มุ่งหน้าไปเกาะต่อไปที่ผมต้องไปกันเลยครับทุกคนที่ห้ามลืมเลยก็คือการ set spawn ขอว่าดูในการสุ่มโบสักหน่อยแต่ผมรู้สึกว่านะครับของในรอบนี้เดี๋ยวมันไม่ค่อยดีเลยสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยชอบเลยมันเกลือเกินไปผมรับไม่ได้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับทุกคนการฟาร์มแบบมาราธอนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับโอเค speed คลิป เป็นไงทุกคนครับฟาร์มมาราธอนหวังทุกคนจะได้เห็นแล้วนะครับผมโอเคผมก็ได้ย้ายจุดฟาร์มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฟาร์มอยู่กันแล้วทุกคนวนไปวนมาไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะผมฟาร์มแบบไม่มีคูณ2ได้ยังไงกันมันต้องใช้ Robux ด้วยการแก้ปัญหาซะแล้วซื้อไปเลยโอ้โหไอ้ดูรวยจัดรวยจัดไม่ใช่สิไม่ใช่ผมบ็อบบี้สิแล้วผมนะครับทุกคนผมก็ได้ฟาร์มตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆทุกคนจนผมนั้นเลเวล 1,000 ยาฮู 1,000 แล้วเว้ยด้วยความที่ผมเนี่ยอยากตีเจ้าโดฟามิงโกมานะครับทุกคนผมเลยมุ่งหน้าไปที่เกาะแรกโดยการ buff ผลพาไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นวิธีที่ไวที่สุดแล้วนะครับถ้านั่งเรือก็ช้ากว่ากว่าจะถึงนะฮะ <laughs> พอมาถึงคาเฟ่ก็ยืนอึนนิดหน่อยไม่รู้ว่าอึนอะไรวะเนี่ยแล้วผมก็มาคุยกับไอ้เจ้าลุงนี่แต่ไอ้ลุงนี่เนี่ยนะครับมันน่าเลือดนะครับอยากได้ผลปีศาจบอกให้แบลผลไปให้ฉันสิขอราคา 1M ขึ้นด้วยโอ้โหต้องราคา 1M ขึ้นด้วยละแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าลืมสิครับว่าผมเคยสุ่มได้ผลพระผมจึงไปมาจากสต็อกแล้วก็คือไปหาลุงแกอีกครั้งแต่คราวนี้เนี่ยเหมือนว่าจะได้ผลนะครับเมื่อผมนั้นก็ต้องเสียผลพระให้แกไปโอ้ my goodness และผมนั้นก็ได้เข้าไปหาโดฟามิงโก้ได้แล้วมันอยู่ด้านหน้าผมนี่เองแต่ก่อนครับผมนั้นต้องใช้โยรุในการปราบมันนะครับทุกคนไม่งั้นเนี่ยถ้าดาบนี้เนี่ยอาจจะไม่ไหวกับไอ้เจ้าโดฟามิงโก้เพราะมันทั้งตีช้าและ damage น้อยกว่าผมจึงจับเอาโยรุใจคู่คู่ใจของผมมาแล้วก็กลับคืนไปบนปราสาทโดฟามิงโก้อีกครั้งแต่ผมนั้นก็ได้มุ่งหน้าไปจัดการไอ้เจ้าโดฟามิงโก้เลยตอนแรกผมก็คิดว่ามันเนี่ยจะเก่งกว่านี้นะครับแต่สู้ไปรู้สึกผิดหวังมากมันค่อนข้างที่จะกากมากเลยในเมื่อเจอกับผลนี้นะครับทุกคนแล้วก็ในการใช้ดาบแรงอย่างนี้นะฮะโดฟามิงโก้เนี่ยแทบสวนเราไม่ได้เลยนะครับทุกคนและแล้วผมก็เอาชนะมันลงได้โอ้ my goodness ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะไอ้เจ้าโดฟาข้าก็นึกว่าแกจะเจ๋งกว่านี้พอเป้าหมายบรรลุแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะครับมายืนดูเมืองนะฮะในโลก2ก็โอ้โหค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับสำหรับเมืองที่2นี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์แชร์ subscribe ให้บ๊อบบี้ด้วยนะครับเดี๋ยว part หน้าจะมาไวๆยิ่งไลค์เยอะยิ่งมาไวนะคลิปนี้บ๊อบบี้ขอ300ไลค์กดไลค์ถึง300ด้วยโอเคครับทุกคนเจอกัน part หน้าโอเคครับตัดจบแบบบ๊อบบี้